มื้อนี้กะจะพามาลองนะจ้าเนาะร้านก๋วยเตี๋ยวผ่านไปผ่านมาจ้าเจ้อ้วนไปวัดผ่านมาเห็นคนหลายหลายซ่อมเบิงอยู่เด้อ <laughs> ก็เลยโอ้ยก๋วยเตี๋ยวร้านนี้คือคนหลายแท้ว่าซั่นก็ลองมาแวะชิมเบิ่งเนาะค่ะเนาะเลียบมอเตอร์เวย์จ้าก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดนะคะเนาะกะมีลูกชิ้นเนาะค่ะเนาะลูกชิ้นมันเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บพี่น้องจ๋าเบิ่งเจ้อ้วนก็เลยสั่งมาชิมลองเบิ่งจ้ามีทั้งฮอทดอกมีทั้งลูกชิ้นแดงเนาะค่ะเนาะมีทั้งลูกชิ้นเนื้อจ้าโอ้ยแต่ก็ขออภัยด้วยจ้าเด้อมื้อนี้บ่ได้แต่งหน้ามาหน้าสดจ้าพี่น้องจ๋า <laughs> ไปจ้ามาลองชิมบ้างจ้าอุ้ยน้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มมะขามเนาะค่ะเนาะแล้วก็ตามมาด้วยก๋วยเตี๋ยวเรือจ้าเจ้อ้วนสั่งมาเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อตุ๋นนะจ้าเด้อพี่น้องเนื้อแล้วก็ร้านนี้เพิ่นก็จะมีผักเนาะค่ะเนาะหยิบผักตามอัธยาศัยได้จ้าพี่น้องผักก็จะมีเยอะแยะมากมายจ้าว่าที่เป็นถั่วงอกใบโหระพานะคะผักชีผักหอมโอ้ยจะมาหลายครั้งพี่น้องไล่มากับบ่เบิด <laughs> ไปโลดจ้าปกติก็จะบ่ปรุงเนาะค่ะเนาะก๋วยเตี๋ยวเรือนะแต่ว่าอันนี้เจ้อ้วนมักมาคือหมูจ้าก็เลยใส่อันนั้นใส่อันนี้มักไผมักมันจ้ามักผู้เดียวกันบ่ได้ดอกจ้าพี่น้องจ้าไปจ้าโอ้ยเป็นแต่แซ่บให้เบิ่ง <coughs> ว่าไปแล้วก็น้ำลายไหลไปจ้าพี่น้องไปเห็นกะแวะมาชิมได้เด้อค่ะเด้อร้านนี้อยู่พิกัดเลียบมอเตอร์เวย์เนาะค่ะเนาะข้างๆวัดลาดบัวขาวเด้อจ้าพี่น้องไปจ้าไปชิมกันเลยโอ้ยเนื้อตุ๋นแบบชิ้นเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยจ้า ใครสนใจก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชิมเลยนะที่สำคัญมีแคบหมูด้วยจ้าแม่จ๋าแคบหมูนี่มีทั้งแคบหมูติดมันแล้วก็ทำเองนะจ้าขอหม่ำก่อนนะจ้าไป